ย้อนอะไร
สวัสดีค่ะ คนสวย
ย้อน
ไอ้ปู
เอาโอริโอไงนี่
ให้เด็กหน่อยไปกินกันเลยเนี่ย
ให้หนูนั่นแหละ
เออเดี๋ยวก็นั่งเอาให้นี่ของหนู
ตัวมือเด้อเออตัวมือนะตัวมือมาตัวมือบานดอก
สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้งาน
ตัวมือเด้อเออตัวมือนะตัวมือมาตัวมือบานดอก
สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้งาน
เอาแม่
รับ
เอาแม่
รับ
ไอ้ยาก่อนที่ล่ะ
ให้ยาก่อน
ไอ้ยาที่ล่ะ
โอริโอโอริโอ
เอาเลยอ่ะไอ้ยาก่อน
มันแบบเดียวกันเลย แบบเดียวกันเลย
ว้า
พอดีพอดีฟรี
มินเอา
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
แม่เอาเทียนหรอ
เมื่อกี้มันเสียวเทียน
แม่เอาเทียนหรอ
เอาไปเทียนเอาไปเอาไป อยากได้นั่น
นี่แปน
เลือดปิ้วอันนี้เอาที่ละนี่เอาน้ำเยอะๆเอาลูกเออ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นได้ทุกคนมีแค่นี้นึง
เอาฟันเนี่ย
แม่เอาไปดิ
แจ๋ง
เศร้าเลย
เอาเทียมเอาเทียม
กระดาษมาให้ไงอย่าเห็ดที่ละเห็ดลูกอย่าเห็ดอย่าเห็ดไว้พักกันเห็ด
แต่
ย้อนอะไร
สวัสดีค่ะ คนสวย
ย้อน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ให้กินบังเร็ว
เปรี้ยวปากเลย
อันแหละสวัสดีครับขอบคุณครับ นั่นแหละ
อร่อยไหม
นั่งอันนี้ได้ผู้นึงนี่ เออ นั่งนี่หน่อย
ให้กินบังเร็ว
เปรี้ยวปากเลย
อันแหละสวัสดีครับขอบคุณครับ นั่นแหละ
อร่อยไหม
นั่งอันนี้ได้ผู้นึงนี่ เออ นั่งนี่หน่อยอ้อยยาก่อนที่ล่ะ
ให้ยาก่อน
อ้อยยาที่ล่ะ
เอาโอริโอ
อร่อยอ่ะ
อ้อยยาก่อน
แม่
ลืมตัว
บามี่
ปลาหมี่ตัวไอ้ละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แจ๋ง
เศร้าเลย
เอาเทียมเอาเทียม
กระดาษมาให้ไงอย่าเห็ดที่ล่ะเห็ดลูกอย่าเห็ดอย่าเห็ดไว้พักกันเห็ด แซ่กินพอดีเนาะ
เจ็บไปเว้ย
แข็งแช่แข็ง
แซ่แข็งเลย
โอ้ยแม่มือกระไดเปิ้นดีแท้
ลืมตัว
บะหมี่
ปลาหมี่ตัวไอ้ละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้อยยาก่อนที่ล่ะ
ให้ยาก่อน
อ้อยยาที่ล่ะ
เอาโอริโอ
เอาเลยอ่ะ
อ้อยยาก่อน
แม่แต่ง
เอาเทียมเอาเทียม
กระดาษมาให้ไง
อย่าเห็ดที่ล่ะเห็ดลูกอย่าเห็ดอย่าเห็ดไว้พักกันเห็ดเอาถีบมาว่างไว้ว่างไว้ลูกว่างไว้เต้บ่เห็ดลูกบ่เห็ดเต้
อยากเห็ด
อย่าเห็ดอย่าแย่งกันลูก
ไป
อย่าเฮ็ดตั้งกัน
พอแล้วลูก อ้อยปู
เอาโอริโอ
แม่
หน่อยไปกินกันเลยเนี่ย
ให้หนูนั่นน่ะ
ขอนี่
เออเดี๋ยวก็นั่งเอาให้นี่ของหนู
ถ้าจะบังเร็ว
เปรี้ยวปากเลย
อันแหละสวัสดีครับขอบคุณครับ นั่นแหละ
อร่อยไหม
นั่งอันนี้ได้ผู้นึงนี่เออนั่งนี่หน่อย
แต่ง
เศร้าเลยแล้วไว้
เอาเทียมเอาเทียม
กระดาษมาให้ไง
อย่าเห็ดที่ไหนเห็ดลูกอย่าเห็ดอย่าเห็ดไว้พักกันเห็ด
มาอย่ามาอย่าผมจับ
เจ้าเทียน
เอาเทียนไหมแม่
เดี๋ยวแฟนมัน
แม่เทียน
มันไม่
แม่
แม่เอาไปดิ
เอาถีบมาว่างไว้ว่างไว้ลูกว่างไว้เต้บ่เห็ดลูกบ่เห็ดเต้
อยากเห็ด
อย่าเห็ดอย่าแย่งกันลูก
ไป
อย่าเฮ็ดตั้งกัน
พอแล้วลูกพอ
ถ้าจะบังเร็ว
เปรี้ยวปากเลย
อันแหละสวัสดีครับขอบคุณครับ นั่นแหละ
อร่อยไหม
นั่งอันนี้ได้ผู้นึงนี่เออนั่งนี่หน่อย ไอ้ปู
เอาโอริโอไหนนี่
ให้เด็กหน่อยไปกินกันเลยเนี่ย
ให้หนูนั่นน่ะ
ขอนี่
เออเดี๋ยวก็นั่งเอาให้นี่ของหนู
แต่ง
เศร้าเลยแล้วไว้
เอาเทียมเอาเทียม
กระดาษมาให้ไง
อย่าเห็ดที่ไหนเห็ดลูกอย่าเห็ดอย่าเห็ดไว้พักกันเห็ด
มันแบบเดียวกันเลย แบบเดียวกันเลย
ว้า
พอดีพอดี
มินเอา
ตอนเด็ก
ส่วนบ่มี
เอาไม่เอานี่เออมินเอาบาท
บอกทุกข้าเปล่า
มินยังเอาลืมตัว
ให้มันขาดก่อน
บะหมี่
ปลาหมี่ตัวไอ้ละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แซ่กินพอดีเนาะ
เจ็บไปเว้ย
แข็งแช่แข็ง
แซ่แข็งเลย
โอ้ยแม่มือกระไดเปิ้นดีแท้
เฮ้ย แม่เอาไปดิ
ตัวมือเด้อ ตัวมือนะตัวมือมา
แล้วมาอีหลัง
ตัวมือบานดอก
สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้งาน
ยิ้มเลย
เอาเลยเจ้าภาพเอาเลย
ให้ยาก่อน
ไอ้ปู
เอาโอริโอไหนนี่
ให้เด็กหน่อยไปกินก่อนเลยเนี่ย
ให้หนูนั่นน่ะ
ขอนี่นี่
เออเดี๋ยวก็นั่งเอาให้นี่ของหนู
ลืมตัว
ก่อน
บามี่
ปลาหมี่ตัวไอ้ละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
ไอ้ปู
เอาโอริโอไหนนี่
ให้เด็กหน่อยไปกินก่อนเลยเนี่ย
ให้หนูนั่นน่ะ
ขอนี่นี่
เออเดี๋ยวก็นั่งเอาให้นี่ของหนู
ลืมตัว
ก่อน
บามี่
ปลาหมี่ตัวไอ้ละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเจ๊
สวัสดีค่ะ คนสวย
ยั่วมันจะยิ้มเลย
เอาเลยเจ้าภาพเอาเลย
ให้ยาก่อน
ลืมตัว
ก่อน
บามี่
ปลาหมี่ตัวไอ้ละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. แจกินพอดีเนาะ
เจ็บไปเว้ย
แข็งแช่แข็ง
แจแข็งเลย
โอ้ยแม่มือกระไดเปิ้น
เฮ้ย
แจกินพอดีเนาะ
เจ็บไปเว้ย
แข็งแช่แข็ง
แจแข็งเลย
โอ้ยแม่มือกระไดเปิ้น
เฮ้ย
Happy birthday to you.
เป้าหรอบ่
เอา
อธิษฐานเอาลูก
อธิษฐานก่อนนี่แม่
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เอาทุกไทยน้ำเนยยวนจบ
โอ้อร่อย
นั่นน้ำเนยยวนเอาไปเลยบาท
เฮ้ยตัวกี่บ่ล่ะ
คืออย่าฟิวคือฟิวผู้ดีเลยเอาไปปูไปปูก็เยแปลงบาท
เอา
เย็นละ
ร้อนแดด
ส่วนบ่มี
เอาไม่เอานี่เออผู้มีเอาบาท
บ่ทุกข้าเมา
วิ่งยังเอาถีบมาว่างไว้ว่างไว้ลูกว่างไว้เต้บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดเต้
อย่าเข็ด
อย่าเฮ็ดอย่าแกล้งกันลูก
ไป
อย่าเฮ็ดตั้งจัน
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไม่จะบังเร็ว
เปรี้ยวปากเลย
อันแหละสวัสดีครับขอบคุณครับ นั่นแหละ
อร่อยไหม
นั่งอันนี้ได้ผู้นึงนี่เออนั่งนี่หน่อย
มาอย่ามาอย่าผมจับ
เจ้าเพี้ยนออก
เอาเทียนไหมแม่
เดี๋ยวแป้งมันมา
เทียน แม่แต่ง
เข้าเลยเอาไว้
เอาเทียมเอาเทียม
กระดาษมาให้ไง
อย่าเห็ดที่ละเห็ดลูกอย่าเห็ดอย่าเห็ดไว้พักกันเห็ดเอายาก่อนที่ละ
ให้ยาก่อน
เอายาที่ละ
เอาโอริโอเอาโอริโอ
เอาเลยอ่ะ
เอายาก่อน
แม่
เอาไปปูไปปูก็ยายแปลงบาด
เอายายล่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
แต่ง
เข้าเลยเอาไว้
เอาเทียมเอาเทียม
กระดาษมาให้ไง
อย่าเห็ดที่ละเห็ดลูกอย่าเห็ดอย่าเห็ดไว้พักกันเห็ดแล้ว
เย็นเลย
เอาเลยเจ้าภาพเอาเลย
ให้ยาก่อน
เลือดปิ้วเอานี่เอาที่ละนี่เอาน้ำยายเยอะเอาลูกเออ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นได้ทุกคนมีแค่นี้นึง
เอาฟานเนี่ย
ไอ้ปู
เอาโอริโอ
ให้เด็กหน่อยไปกินก่อนเลยเนี่ย
ให้หนูนั่นแหละ
ขอนี่นี่
เออเดี๋ยวก็นั่งเอาให้นี่ของหนู
วันเกิดน้องพิวเด้อจ้ะเด้อ งานวันเกิดจ้า
Happy birthday, happy birthday.
นอน
สวัสดีจ้า
เลือกนอน
ต้องหักบนเต็มหักไอ้เหลือกเอง
อย่าว่าอะไร
อีว่าเตยยื่นใส่
มันแบบเดียวกันเลย